ใส่ได้ใส่ได้นมเองทานเลย เขาจะ ไปไปแซม ไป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 
พี่ไม่ต้องจับหรอกพี่ไม่ต้องใส่ใจมือหรอก
คุยหาไปคุย มันไม่ใช่นะเพราะว่าเขาให้จับแล้วนี่มัน
มา
เออ
ไม่กรณีอย่างนี้ขอไม่ได้พี่
มันขอไม่ได้ไอ้นมขายเองจะโดนนะจะบอกไว้นะพรบคอมพิวเตอร์จับเองด้วย
เตือนแล้วครับผมเตือนแล้วครับ
ในบ้านนะครับ
พี่ไม่ต้องใส่ใจมือแล้วก็ไปด้วยกันนี่แหละ
มา เองถ่ายใช่ไหมอ่ะหันหน้ามา
เดี๋ยวไม่ต้องใส่ใจมือ
เอาครับเอาเลยครับไม่ผิดครับ
เออเนี่ย ไม่ใช่เองถ่ายเนี่ยจะจับพรบคอมพิวเตอร์เองเนี่ยเอาพอดูมา เนี่ย
ไปดีๆก็ได้
เออ
ผมบอกรู้เรื่องผมบอกรู้เรื่องเพิ่ม
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
ถ่าย
ถ่ายเลยครับ
ไม่ได้จับไปด้วยเลย
ไปด้วย
จะได้รู้ว่าโดนจับเป็นไงอ่ะ
ผมโดนจับเยอะ
เดี๋ยวให้
เออ
คนที่สบายใจไปนะ
เป็นยังไง
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเพิ่งแจ้งข้อหาอย่างเดียว
ก็นึกว่าของทำเล่นมั้ง
แต่กันไปนอกเหนือจากที่ว่าเปิดเพลงแบบ ว่าเป็นยัง
ไม่แล้วเขาไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ แค่เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็พี่ไม่ต้องใส่ใจมือก็ได้
ไม่ดี ก็ไม่ไปทำไมตอนแรก
ก็จะไปดื้อขัดขืนทำไมล่ะ
เขาไม่ได้ขัดขืนเลย
ไปดีๆเดี๋ยว
เขาไม่ได้ขัดขืนเลยเนี่ยพี่
รถออกกันเลยบอกครับ
เออ
ไม่โดน
เขาไม่ได้ขัดขืนเลยแล้วพี่ไปใส่ใจมือเขาได้ไง
ไม่ใช่เราอย่าพูด
ไม่แล้วพี่ไปใส่ใจมือเขามึงเหมือนเขาไปฆ่าคนตายมาไงไอ้เกียวไม่ฆ่า
มันไม่ใช่นี่คือเครื่องพันธนาการ
คนฟังกันเลยเดี๋ยว
พันธนาการเหรอพี่
เออ
พี่
มันไม่ใช่อะไปดีๆเขาจะใส่เลย
เราไม่ได้ไปดีพี่ก็นี่ไปไงดีดีแล้วเนี่ย เปิดเพลงเสียงดัง
เปิดเพลงเสียงดังนะครับ
มาก